คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีทุกคนครับผมมาแล้วมาแล้ว หวยลาวพัฒนาครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องฟังไทยและฟังลาวครับผม ครับวันนี้นะครับเนาะกลับมาสากันเลยครับ มีรอบบรรยากาศรอบนอกครับผม เดี๋ยวนะครับเนาะ บรรยากาศครับ รอบไฟแดงครับผม ครับเป็นยังไงพี่น้องผู้ใดมีคนถูกเลยครับหวยครับคน ว่าเขาด้วยครับคนที่แรกว่าเขาขอโทษขออภัยครับพี่น้องครับผม ไปเลยด้วยครับเด้อหวยคือหวยครับพี่น้องครับ เฮ็ดตามสูตรนะครับเนาะว่าเขาว่าเขาก็พูดนะครับก็ ปฏิวัติใดเลยครับครบสุด สุดความสามารถแล้วพี่น้องครับผม เขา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 จะว่ากันนะครับเนาะเฮ็ดตามสูตรครับ ครับวันนี้ก็มาตามกันต่อครับพี่น้องครับว่าจะได้ตัวใดครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งกระดางกระลางครับเป็นนั่นนะครับเพื่อโอกาสที่ต่อไปนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้ช่างยศครับผม ก็วันนี้ครับจะได้ตัวไหนครับพี่น้องครับไปเบิ่งกันเลยครับผม
ครับกับเพื่อนๆครับพี่น้องครับชุดฮาโต นะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับงวดวันที่ ยี่สิบ ครับเดือน สาม ปีหกหกครับ สุดฮาโตก็ได้ต่อไปนี้ครับ ศูนย์ เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่งเอ้ยศูนย์ ห้า ศูนย์ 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 เก้า สี่ ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง นะครับ ชุดหาโต แนวทางหวยลาวพัฒนาครับงวดวันที่ ยี่สิบ เดือน สาม ปีหกหกครับผม ก็ได้ต่อไปนี้ครับ ศูนย์ เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ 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 เก้า สี่ ศูนย์ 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 ห้า หนึ่งครับผม ตัวเน้นนะครับเนาะตัวเน้นก็มี ศูนย์ เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ครับ ตัวรองครับ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ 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 ห้า หนึ่งครับผมนี่คือตัวรองครับพี่น้องครับ มากะแคปไว้ครับจดไว้ครับบ่มากะผ่านครับผม ครับก็มาเบิ่งกับพี่น้องครับชุดซีโต นะครับ ชุดซีโตแนวทางหวยลาวพัฒนาครับงวดวันที่ ยี่สิบ เดือน สาม ปีหกหกครับผม สุดซีโตครับก็ได้ต่อไปนี้ครับ เจ็ดเก้า สี่หนึ่ง เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์เก้าสี่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งครับ เจ็ดเก้าสี่ศูนย์สี่สี่หนึ่ง เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์เก้าสี่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งครับนี่คือ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับจุดสี่โตนะครับเนาะตัวเด่นนะครับตัวเน้นตัวเด่นครับมีเจ็ดเก้าสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ครับ ตัวรองครับมีศูนย์เก้าสี่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งครับพี่น้องครับมักกะแคปไว้จดไว้ครับผมมักกะผ่านครับผม ครับก็มาเบิ่งชุดสามตัวบนนะครับเนาะ ชุดสามตัวบนครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่ยี่สิบเดือนสามปีหกหกครับผม ก็ได้ต่อไปนี้ครับเก้าสี่หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่ง เก้าสี่หนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่งครับพี่น้องครับ ตัวเด่นนะครับเนาะตัวเด่นก็มีเก้าสี่หนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่หนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์ ตัวร่องครับเก้าสี่ศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่งครับพี่น้องครับมากกะแคปไว้จดไว้ครับผมมากกะพานครับผม ครับกับเบิ่งชุดสองตัวบนนะครับเนาะชุดสองตัวบนครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับหัววันที่ยี่สิบเดือนสามปีหกหกครับ กระแดงต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ สี่หนึ่งห้าศูนย์ สี่ศูนย์ห้าหนึ่งครับ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ห้าหนึ่งครับพี่น้องครับ ตัวเด่นนะครับเนาะกับสี่หนึ่งห้าศูนย์ครับสี่หนึ่งกับห้าศูนย์ครับ วิ่งรูดล่าเอ้ยวิ่งรูดบนนะครับเนาะสี่ห้าครับ วิ่งรูดบนสี่กับห้าครับพี่น้องครับมักกะจดไว้แคปไว้ครับบ่มักกะผ่านครับพี่น้องครับ
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร ศูนย์ แปด หก หก ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง รับรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมยศไอที ดอท คอม
สมยศไอทีรับลงโปรแกรมนอกสถานที่รับลงโปรแกรมออนไลน์ สนใจนะครับติดต่อที่ ศูนย์ แปด หก หก เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง ดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมยศไอที ดอท คอม ครับพี่น้องครับกลับมาเบิ่งครับชุด สองตัวล่างนะครับชุดสองตัวล่างแนวทางหวยลาวพัฒนาครับวันที่ยี่สิบเดือนสามปีหกหกครับกระไดต่อไปนี้ครับผม เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้าครับ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้าครับพี่น้องครับนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่ยี่สิบเดือนสามปีหกหกครับผม ชุดสองตัวล่างครับตัวเน้นนะครับเนาะก็มีเจ็ดเก้า ศูนย์เก้าครับตัวเน้นเจ็ดเก้ากับศูนย์เก้าครับพี่น้องครับ วิ่งรูดล่างนะครับเนาะเจ็ดกับศูนย์ครับวิ่งรูดล่างเจ็ดกับศูนย์ครับพี่น้องครับมักกะจดไว้แคปไว้ครับบ่มักกะผ่านครับพี่น้องครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ ครับก็มาเบิ่งชุดกันครับพี่น้องครับชุดสองตัวล่างครับ บนล่างครับชุดกันครับผมกระไดต่อไปนี้ครับผม ก็มีสี่ศูนย์ สี่เก้า สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดเก้า ห้าศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ครับ ชุด กันนะครับเนาะสองตัวบนล่างครับวันที่ยี่สิบเดือนสามปีหกหกครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับกระแดงต่อไปนี้ครับ สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งครับ เจ็ดเก้า เจ็ดห้าศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ครับ ตัวเน้นนะครับเนาะก็มีสี่ศูนย์ สี่เก้า สี่หนึ่ง เจ็ดเก้าครับผม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า เจ็ดเก้าครับผม ตัวเน้นนะครับเนาะตัวร่องมีหาหนึ่งหาศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ครับ วิ่งรูดบนสี่กับหาครับวิ่งรูดบนสี่กับหาครับพี่น้องครับ วิ่งรูดล่างเจ็ดกับศูนย์ครับวิ่งรูดล่างเจ็ดกับศูนย์ครับพี่น้องครับมากะแคปไว้จดไว้ครับมามากะพานครับผม ครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับพี่น้องครับทามาเบิ่งนะครับนอกวันวันที่ยี่สิบเดือนสามปีหกหกครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับกระไดดังต่อไปนี้ครับ ทามาเบิ่งก็มี สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่งครับ สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่งครับพี่น้องครับนี่คือชุดเบิ่งครับพี่น้องครับ ตัวเน้นนะครับ สี่ สี่ ครับเน้น สี่ สี่ ครับโหดวันที่ยี่สิบเดือนสามปีหกหกครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับระวังเบิ้ลนะครับเนาะ กับ ซี ซี ครับพี่น้องครับตัวเด่นนะครับตัวร่องเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับ ตัวร่องเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งครับพี่น้องครับ นะครับ นี่คือเบิ้ลครับพี่น้องเบิ้ล เขาบอกเบิ้ล นะครับเบิ้ลอยู่หลายหัวเลยครับผมก็ ลองพิจารณาเบิ้ลครับผม มันสิมาบ่มากก็มีไปหูครับพี่น้อง นะครับเป็นแค่แนวทางเฉยๆแล้วก็เทียบตามสูตรครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับเรามาเบิ่งชุด สองตัวบนล่างตรงๆครับบ่ต้องกลับครับ ก็ หลุดไปสามหวดแล้วนะครับนอกหวดนี้เป็นหวดที่สี่ครับสีเขาว่าเขาโอ้โหครับพี่น้องครับถ้าว่าเขาหวดนี้ก็สิโละสูตรใหม่ให้พี่น้องครับผม นะครับเนาะ ชุดกันก็เป็นชุดบนล่างตรงๆนะครับเนาะ ก็ ตัวเด่นกับมีสี่ห้าหกเจ็ดครับ ตัวเด่นกับมีสี่แล้วก็มีห้ามีหกมีเจ็ดนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องมักเลขสี่นะครับก็มีสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองครับ ถ้าพี่น้องมักเลขห้านะครับเนาะก็มีห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองครับ ถ้าพี่น้องมักเลขหกนะครับเนาะก็มีหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องมักเลขเจ็ดนะครับก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองครับพี่น้องครับ ก็ มักตัวใดก็เลือกเอาครับพี่น้องครับ บางที่ก็ เลือกว่าถือกันครับพี่น้องครับ ตัวเน้นนะครับเนาะตัวเน้นคือสีแดงๆครับพี่น้องครับก็มีสี่เก้า สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดสองครับ สี่เก้า สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดสองครับพี่น้องครับนี่คือตัวเน้นครับ ล่างบนนะครับเนาะหวดวันที่ยี่สิบเดือนสามปีหกหกครับผม วิ่งโลดนะครับ สี่กับห้าครับบนครับวิ่งโลดสี่กับห้าบนนะครับ วิ่งรูดล่างครับเจ็ดกับศูนย์ครับวิ่งรูดล่างเจ็ดกับศูนย์ครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้แค่ไว้ครับบ่มักกะผ่านได้ครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องเมืองแล้วเป็นจะได้ครับพี่น้องครับวัวดีเป็นแต่เขาบ่ครับพี่น้องครับ ก็ใส่วิทยานด้วยครับเด้อในการรับชมครับทุกอย่างครับเป็นแค่แนวทางครับผม ผมมีหูนะพี่น้องเนาะเอาหัวไปสองตัวใดครับพี่น้อง นะครับเฮ็ดตามสูตรครับพี่น้อง เฮ็ด สุดความสามารถนะครับพี่น้องครับ เขาเขาครับ โปรดใช้วิทยานด้วยครับเด้อในการรับชมครับ ก็ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ มันมีไปหูครับพี่น้องว่าหวยสองตัวไหนครับผม นะครับเนาะ ก็ ใช้วิทยานครับในการรับชมครับผมที่เขามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งข้างล่างนั่นนะครับเพื่อบัตรต่อไปนะครับเนาะมื้อนี้ไกพี่น้องครับรวยๆปังๆทุกคนนะครับเด้อไว้เขาครับกำลังขบวนครับพี่น้องครับ ก็ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องมีความสุขถูกหวยกันทุกคนนะครับผมข้างล่างขบวนนะครับเด้อ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ